วันนี้ Mesa พาทุกคนออกมากินหมูกระทะนอกบ้าน บรรยากาศดี คือตอนนี้กำลังจะ ทุ่มหนึ่ง แล้วนะ แต่ว่า สว่างอยู่เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันเนี้ยเรามีอะไรมั่ง นี่ตั้งหม้อหมูกระทะแล้ว น้ำจิ้มทำเอง แล้วก็มีผักกาด ขาว แล้วก็มีเนื้อหมู3ชั้น เนื้อหมูซื้อมาแบบสดๆเลยนะ จากร้านขายหมูอะ แต่ว่า เขาเพิ่งฆ่าหมู แล้วก็ไปซื้อเมื่อวานหรือวันก่อนไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าชอบมาก3ชั้น แล้วก็เอามาหั่นเอง จะบอกว่าหั่นยากมาก ตอนนี้เราก็รอให้ น้ำมันเดือดก่อนนะ เราจะนั่งกินตรงนี้เลย ปกติถ้าเป็นหน้าหนาวเงี้ย เราก็จะทำกินในบ้านนะ แล้ววันนี้จะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย กินไปเล่าไปเนาะทุกคน แบบมันเน้นๆเลยเนี่ย 3ชั้นเน้นๆ อร่อย ซื้อน้ำซุปที่มันเป็นของชาบูมายังไม่ได้ลองเลย เขาบอกว่ามันเผ็ดมาก อุ๊ย ลืมไปว่าเรามีผงหม่าล่าด้วยนี่ เอามาใส่ก็ได้ ดูนี่หมูแบบถ้วยใหญ่มาก ชอบชอบ ก็ใส่ไปเลย ไม่มีใครอยากกินกับเราเลยอะ เพราะว่าเขากลัวอ้วน แต่เราไม่กลัวอ้วนนะจ๊ะ หมักหมูเองด้วย ใส่รสดีแล้วก็ น้ำมันหอยน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ไข่ นม หมักหมูนะทุกคน อร่อยเลย หมูนุ่มแล้วก็รสชาติดี กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย หิว ทุกคนรู้ไหมว่าที่ฟินแลนด์อ่ะ ทำไมเขาถึงรับพนักงานหน้าร้อนเยอะ เพราะว่า หน้าร้อนอ่ะ มันจะมีคนพักร้อนใช่ไหม เขาจะมีวันหยุดพักร้อน คือบอกก่อนว่าที่ฟินแลนด์อ่ะ มันจะมี พักร้อนทุกฤดูกาล แล้วหน้าร้อนเขาก็จะรับคนงานเยอะมาก แต่ละที่แต่ละบริษัทนะ เพราะมันจะมีพนักงานไปพักร้อน เขาก็เลยรับคนงาน เหมือนเราไปทำแทนเขานั่นแหละ บางครั้งหน้าร้อน ถ้าสมมติว่า Mesa ไม่ได้ทำงานนะ Mesa ก็จะไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศ ของแม่สามีเขาซื้อไว้ที่นู่นไกลมาก ขับรถไปแบบนั่งรถจนเจ็บตูดอะ <chuckles> อันนี้จริงๆ คือแบบไกลจริงๆ แบบจนนั่งรถจนท้อมากอะแบบเราก็ถามว่าเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แต่ว่าพอไปถึงนะ บรรยากาศดีมาก แล้วเราก็หายเหนื่อย วันเนี้ยที่ทำงาน คือเขาให้ปลูกดอกไม้ ปลูกผักอะไรก็ได้เนาะ เขามีโรงปลูกผักใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จะให้คนแก่ที่แบบ เสียงอะไรอะ ตกใจหมด เขาจะให้คนแก่ไปปลูกผักไปนั่งเล่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนาะ แล้วคนแก่เขาอยู่แต่ในบ้านพักนานนานๆ แล้วบางทีก็ออกไปไหนข้างนอกไม่ได้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้ก็ออกไปได้แล้วข้างนอก ออกไปนั่งเล่นข้างนอกแล้ว คนแก่ดีใจมาก แล้วก็ยิ้มแย้ม เรามีจานด้วยเนี่ย บางทีการทำงานแบบนี้มันก็มีความสุขนะ มันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบด้วยนะ แต่ว่าเราก็ทำทำไปเถอะ เออ <chuckles> เหมือนอยู่ที่เมืองไทยเราเคยชินกับการอยู่กับคนไข้ เพราะว่า Mesa ทำงานในโรงพยาบาลเนาะ มันน่าจะเคยชินแบบนี้แล้วเราก็เลยคิดว่า เออ ตอนแรกอะลองไปแบบอยากเรียนทำงานใน market นะ แบบว่าเป็นพนักงานขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เรียนยากเหมือนกันนะ คือทุกสายอาชีพเลย มันเรียนยากหมด เพราะว่าภาษามันต่างกัน มันก็เลยดูยากหมดทุกอย่าง น้ำจิ้มทำเองนะ ใส่ถั่วป่น แล้วก็มีพริกตำพริกกระเทียม แล้วก็บีบมะนาว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำให้มันแบบว่าไม่ข้นเกินไป แล้วก็เด็ดเลยก็คือต้องใส่ถั่วป่นอร่อย ไม่รู้อะชอบทำน้ำจิ้มแบบนี้ บางคนก็อาจจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องใส่กระเทียมดองนะ อร่อย อืม เห็นควันไหมทุกคน วันนี้ Mesa เลิกงานบ่าย 2แต่ว่ากลับมาถึงบ้าน นอนดูโทรศัพท์ ไม่รู้ดูเกี่ยวกับข่าวนี่แหละ แล้วก็หลับไป แล้วเหมือนแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาคือหลับแค่แป๊บเดียวนะประมาณ ไม่ถึง1ชั่วโมงอะ ตื่นมารู้สึกแบบเหนื่อยมาก อย่านอนกลางวันนะ ทุกคนเพราะว่าตื่นมามันจะรู้สึกแบบเหนื่อยจริงๆ ถ้านอนก็ไปนอนตอนเย็นเลย ตอนดึกเลย แล้วตอนกลางคืนจะไม่นอนอีกนะเนี่ย ไม่อยากนอน นอนกลางวันแล้วกลางคืนไม่อยากนอน ตอนนี้รอแฟนเลิกงาน1 ทุ่มแต่ ไม่รู้ว่ามา กี่โมงมาสายตลอดมาช้าตลอดไม่รู้ไปไหน จะบอกว่า <laughs> วันก่อน นางไป market ไปห้าง ไปซื้อของ แล้วก็รอเพราะว่าทำกับข้าวแบบอบเนื้อไว้แล้วอบเนื้อจนเนื้อแห้งแล้วอ่ะจนเย็นหมดแล้วอ่ะ แล้วทีนี้ก็เลยโทรหา ก็ไม่รับสายโทรไปอีก ก็ไม่รับสาย แล้วพอกลับมาเราถามว่า เธอไป market ที่เมืองไทยมาเหรอแล้วนางไม่รู้ด้วยนะว่าเราแบบประชด นางบอกว่า ใครไปเมืองไทย ฉันไม่ได้ไปเมืองไทยนะ คือนางไม่เก็ตว่าเราพูดประชด แล้วเราก็เลยพูดอีกรอบหนึ่งฉันบอกว่าฉันถามเธอว่าเธอ ไป market ที่เมืองไทยเหรอนานมาก แต่จริงๆอ่ะนางบอกแล้วว่านางอาจจะไปหาพี่ชายด้วย <laughs> คือนี่จำไม่ได้ไงลืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราใส่ เส้นต้มด้วย เติมน้ำหน่อยฝั่งนี้มันแห้งแล้ว ปกติจะชวนเพื่อนมากินหมูกระทะแล้วทำอะไรกินข้างนอกปิ้งย่างกันข้างนอกแต่ว่า ตอนเนี้ยตารางงาน Mesa กับเพื่อนอะไม่ตรงกันก็เลยแบบ นั่งกินคนเดียวก็ได้ <laughs> แล้วก็คุยคนเดียวด้วยนะ <laughs> ยอดมาก อร่อยมาก เนี่ย ดูเลยทุกคน นี่ มันฟินมาก ยอดคือ ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้ว <chuckles> หรือว่ายังไม่นาน เดือน2เดือนได้ไหมอ่ะ <chuckles> จำไม่ได้แล้ว ลืมเอากระดาษทิชชู่มา ไม่เป็นไรเอาเสื้อเช็ดก็ได้นะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องซักอยู่แล้วอะ <chuckles>
Nope.
ตอนเด็กๆ รู้ว่าทุกคนก็เคยทำ พรุ่งนี้เราต้องไปฉีดวัคซีนแล้วนะทุกคน ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย ไม่กลัวอะไรหรอก กลัวแบบว่า กลัวแพ้นี่แหละ เพราะเป็นคนบอบบาง แพ้ง่าย <chuckles> เราต้องเอาออกก่อนนะ เพราะว่าอันนี้มันสุกละ เนี่ย ดูสิเพื่อนๆ แบบน้ำมันหยดติ้งติ้ง <chuckles> หมูกระทะยั่วๆจ้า วันนี้ไม่มีน้ำอัดลมนะ เพราะว่ากินบ่อยไม่ดีหรอก น้ำอัดลมอ่ะ มันมีก๊าซด้วย ไม่ดีต่อสุขภาพ มีน้ำตาลเยอะด้วย แต่หลายคนก็ชอบกินน้ำอัดลมนะ รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพแต่ก็กิน ไม่ได้ว่าใครนะว่าตัวเองนี่แหละ <chuckles> หน้าร้อนแบบนี้นะ คือหญ้ามันขึ้นเร็วมาก เพื่อนๆ ต้องตัดหญ้า เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย วันนี้กินแต่เส้น ตอนเที่ยงก็กินมาม่า เพราะว่าไม่มีอะไรกิน ขี้เกียจทำกับข้าวด้วย ร้อนร้อน <laughs> ช้าๆ ไม่มีคนแย่ง ต้องใส่มันไปก่อนเลย อร่อย เผ็ดนะเนี่ย กินไปกินมาเผ็ดนะ สุโคย ฟินมากทุกคน จะบอกว่ากระทะเนี่ย ซื้อมาจากที่ไทยซื้อมาหลายปีแล้วนะ ทนมากเลย ของออโต้ ราคาไม่แพงด้วยแค่1,100 ตอนนั้นมัน990ใส่กระเป๋าเดินทางมาเลยจ้า วันนี้ก็มาเมาท์มอยกับเพื่อน มากินโชว์นะทุกคน ถ้าซื้อกระทะที่เนี่ย ที่ร้านเวียดนามเนาะ เป็นร้านเอเชีย แพงมาก ไม่กล้าซื้อเลย กะว่าถ้ากลับไทยอีกรอบหนึ่งก็อาจจะหิ้วมาใหม่ แต่หัวปลั๊กอ่ะ มันต้องเปลี่ยนนะ ปลั๊กตัวผู้อ่ะ เพราะว่าปลั๊กมันต่างกัน ที่ไทยอ่ะ เหมือนเราซื้อกล้องอ่ะ ชาร์จที่นี่ไม่ได้นะ ต้องเอาที่มันเป็นที่ชาร์จ อีกแบบหนึ่งที่มันเป็นเสียบกับคอมพิวเตอร์อ่ะ นั่นแหละ มันถึงจะชาร์จได้ ปลั๊กยุโรปกับปลั๊กไทยป่ะ <laughs> ถ้ากินแล้วพูดไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะยาว วันนี้ Mesa ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน